หนูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคนธรรมดาแบบพวกเราที่ไม่ใช่แฮกเกอร์ก็แอบดูคอมคนอื่นได้ด้วยอะ
ก็ดูได้แหละแต่ว่าความจริงมันก็ไม่ควรไง นี่พี่แอบให้ฝ่ายไอทีที่บริษัทเขาลงโปรแกรมไว้นิดๆน่ะ
ถ้าทำแบบเนี้ยถ้าคุณภาวิทย์เขารู้เข้าเขาจะโกรธเอานะ
โกรธก็โกรธสิเจ้ ยังไงฉันก็ต้องรู้ให้ได้
แต่เธอก็บอกเองไม่ใช่เหรอว่าเขากับอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นน่ะแค่ติดต่องานเฉยๆอ่ะก็ไม่ได้มีพิรุธอะไร
ก็ยังไม่เจอไม่ได้แปลว่าจะไม่มีนี่นา ฉันประมาทไม่ได้เลย ฉันประมาทหัวสมองระดับด็อกเตอร์อย่างเขาไม่ได้เลย
หนูว่านะ เซนส์เมียแบบพวกเราอะแรงจะตาย พิสูจน์ให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย อย่าปล่อยให้มันจัดการยากเหมือนหนู
อืม เออ มีหมอดูที่แบบเด็ดๆแม่นๆแนะนำไหม ช่วงนี้ไม่ได้ดูดวงเลยอะ
เดี๋ยวหนูถามเพื่อนให้นะแต่จริงๆหนู follow IG คนหนึ่งที่เป็นหมอดูก็แม่นอยู่นะ
หรอชื่ออะไรอะ
อ่า
สุดท้ายที่เธอคือความเจ็บช้ำเท่าไร